เวลาที่เราต้องการให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าสู่โหมด Sleep ให้คลิกไปที่เมนู Start แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Power เลือกไปที่ Sleep แต่ว่า Sleep ไม่มีในเมนูตรงนี้นะครับ วิธีการทำให้คอมพิวเตอร์มีโหมด Sleep ให้เราคลิกไปที่ปุ่ม Search จากนั้นพิมพ์คำว่า Choose a Power Plan นะครับ จากนั้นมันก็จะปรากฏ Choose a Power Plan ปรากฏขึ้นมา ให้เราคลิกไป จากนั้นคลิกไปที่ Choose what the power buttons do พอเราคลิกไปปุ๊บ ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ โหมด Sleep เนี่ยจะไม่มีการติ๊กถูกเอาไว้ทำให้เวลาที่เราคลิกไปที่ปุ่มเมนู Start แล้วก็ไปที่ Power เนี่ยมันจะไม่มี ดังนั้น ให้เราคลิกไปที่ Change Setting that are currently unavailable พอเราคลิกไปปุ๊บ เราก็สามารถจะติ๊กถูกหน้า Sleep ได้แล้ว จากนั้นก็คลิกไปที่ Save Change พอเราคลิกไปที่ Save Change ปุ๊บนะต่อไปเวลาที่เราต้องการจะให้คอมพิวเตอร์เข้าสู่โหมด Sleep เนี่ยเราก็คลิกไปที่เมนู Start ปุ๊บคลิกไปที่ปุ่ม Power ปุ๊บ เห็นไหมจะปรากฏ Sleep ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะคลิกไปที่ Sleep เพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าสู่โหมด Sleep หรือว่าโหมดนอนหลับ ซึ่งการเข้าสู่โหมดนอนหลับเนี่ยคอมพิวเตอร์เราจะไม่สามารถจะทำงานได้ จนกว่าเราจะมาคลิกที่เมาส์หรือว่ากดปุ่มคีย์บอร์ดเพื่อทำการปลุกคอมพิวเตอร์ให้กลับมาทำงาน เมื่อกลับมาทำงานเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม อยู่ณสถานะที่เราให้เข้าสู่โหมด Sleep เช่นเราเปิด Word Excel เอาไว้ แต่เรายังไม่ได้ปิดเมื่อเราเข้าสู่โหมด Sleep ปุ๊บ คอมพิวเตอร์ก็จะดับ แต่ว่าทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม เมื่อเราปลุกคอมพิวเตอร์กลับมาเนี่ย Word Excel ที่เราเปิดอยู่ เราก็สามารถจะทำงานต่อได้ เป็นการให้คอมพิวเตอร์นั้น หยุดการทำงานชั่วคราวนะครับ